สวัสดีเพื่อนๆครับ ตอนนี้ bitcoin อยู่ที่ 82,000 ดอลลาร์ หลายคนก็คงจะเฝ้ารอการกลับตัวของ bitcoin นะครับ รวมถึงการกลับมาของ Altcoin Season เช่นเดียวกัน แต่เราก็ต้องเข้าใจก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ย BTC Dominance มีการปรับตัว หรือเม็ดเงินยังคงไหลเข้าสู่ bitcoin อยู่นั่นเองนะครับ และก็ในตอนนี้เนี่ยราคา bitcoin นะครับยังคงอยู่บนแนวโน้มขาลงในโครงสร้างขาลงตาม Dow Theory ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งมีโมเมนตัมบางอย่างครับที่กำลังดึงดูดราคา bitcoin อยู่ ถ้าหาก bitcoin จะกลับตัวอย่างแข็งแรงได้เนี่ยจะต้องมีพฤติกรรมการกลับตัวณโมเมนตัมตรงนี้เท่านั้นนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงจุดกลับตัวของ bitcoin ครับว่ามีจุดไหนบ้างที่จะทำให้ราคา bitcoin กลับตัวได้ และจุดไหนจะเป็นจุดตัดสิน bear market ของ crypto ในปีนี้ เดี๋ยวเราฟังพร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 เดือน 3 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นในการกลับตัวของ Bitcoin นะครับว่าจุดไหนจะเป็นโอกาสในการดีดตัวที่แข็งแรงได้ และ Bear Market จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับกับโมเมนตัมตรงนี้นะครับนั่นก็คือ Gaussian Channel นั่นเองนะครับเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดราคา Bitcoin แล้วก็เป็นเหมือนแม่เหล็กที่ผลักดันราคา Bitcoin เช่นกันนะครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ และก็ใครที่เพิ่งได้มารับชม ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ไอเดียในการเทรดนะครับในฝั่งของ crypto และก็ forex นะครับสามารถ ซัพพอร์ต YouTube Member ของผมได้นะครับ ก็จะมีวิธีการสมัครที่ Discord นะครับเพื่อนๆสแกน QR Code Discord ที่หน้าจอ หรือจะคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับ จะมีวิธีสอนสมัคร Member YouTube นะครับ กดสมัครที่ช่อง YouTube ได้เลย ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทเท่านั้น เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆ เอาล่ะในฝั่งของ Bitcoin นะครับในตอนนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นในการกลับตัวของ Bitcoin กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในฝั่งของสถิติใน Q1 ปี 2025 กันก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการปิด Q1 ที่ไม่สวยงามสักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็น่าจะปรับตัวประมาณ 12-13% เป็นที่แน่แท้นะก็รอ week วันนี้ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Ethereum ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะ เทียบเท่ากับปี 2018 เลยนะครับ ซึ่งผมจะมีประเด็นในฝั่งของโมเมนตัมของ Ethereum เช่นกันครับเพื่อนๆเห็นว่าเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดราคาของ Ethereum เหมือนกันเลยนะครับในช่วงของประมาณปี 2017 2020 นะครับ แล้วก็ในช่วงปัจจุบันเนี่ย Ethereum ถูกดึงดูดด้วยแม่เหล็กหรือท่อตรงนี้ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดคุยในประเด็นถัดไปเลยกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาพูดถึงในฝั่งของ Bitcoin กันก่อนเลยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเองยังคงโฟกัสเทรดในภาพ short term ไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีการอัปเดตแผนเทรดเนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของขาลงทั้งนั้นเลยนะครับ ในฝั่งของ altcoin จะเป็นใน XRP แล้วก็ในส่วนของ Ethereum ที่เราได้มีการ TP กันไปแล้วในวันนี้นะครับ ก็เป็นการ scalping ซึ่งเราไม่ได้สนใจในการวิ่งของระยะทางที่มันไกลมากนะครับ ซึ่งผมใช้ RR ในการกดเทรดซะมากกว่านะครับ ซึ่งในฝั่งของ Bitcoin เองเรามาดูถึงโมเมนตัมตรงนี้กันก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่า พฤติกรรมของโมเมนตัมของ Gaussian Channel เนี่ยเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดนะครับซึ่งถ้าหากพฤติกรรมของแท่งเทียน Bitcoin ปิดต่ำกว่าท่อตรงนี้นะครับจะมีขอบบนและขอบล่างผมมองเป็นท่อด้วยกันขอบบนจุดกึ่งกลางและก็ขอบล่างนะครับเพื่อนๆสังเกตได้ว่าหากราคาปิดต่ำกว่าขอบบนนะครับจะเห็นว่าราคาปิดต่ำกว่าแล้วนะมีโอกาสที่จะถูกดึงดูดไปหาจุดกึ่งกลางของท่อตรงนี้ใน time frame 5 day นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณช่วง 75,000 ดอลลาร์ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าผมยังคงเฝ้ารอในการเข้าเทรดอยู่ 2 จุดด้วยกันก็คือในช่วงปัจจุบันจะ set SL ที่ low ล่าสุดนะครับแต่ผมยังไม่ได้กดเทรดนะและก็เป็นในฝั่งของโซนถัดไป ที่ต้องมี lower low เกิดขึ้น ซึ่งเพื่อนๆสังเกตได้ว่า lower low ที่ผมรอเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับจุดกึ่งกลางของท่อตรงนี้เลยนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าในอดีตเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากมีการปิดต่ำกว่าขอบบนและลงมาจุดกึ่งกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนแรงผลักดันเช่นกันนะครับต้องลุ้นว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาไหมถ้ามีแรงซื้อแล้วก็จุดกึ่งกลางของท่อตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นจุดเข้าเทรดที่ดีที่สุดหรือเป็นจุดต่ำสุดนะครับที่จะทำให้ Bitcoin กลับตัวได้พี่เพื่อนเห็นว่าพอลงมาจุดกึ่งกลางแล้วเขาดีดตัวไปทดสอบขอบบนลงมาจุดกึ่งกลางอีกรอบหนึ่งเป็นการยกโลแล้วนะครับและหลังจากนั้นก็ดีดตัวทะลุท่อตรงนี้ไปเลยนะครับพอยืนเหนือท่อได้จะเห็นว่ามันจะสอดคล้องกับ EMA เส้นสีแดงพอดีพอยืนเหนือท่อได้ยืนเหนือเส้น EMA สีแดงได้หลังจากนั้นราคาก็ถูกผลักดันให้กลับกลายเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับในช่วงก่อนหน้านี้เช่นกันพอต่ำลงมาต่ำกว่าท่อนะต่ำกว่าขอบบนของท่อเนี่ยจะลงมาสู่จุดกึ่งกลางพอมีแรงซื้อนะครับก็จะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ผลักดันราคาขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับดูดลงมาผลักขึ้นไปนะครับถ้ามีแรงซื้อพอยืนเหนือท่อได้พอยืนเหนือเส้นสีแดงได้ เพื่อจะเห็นได้ว่าแรงของแม่เหล็กเนี่ยมันผลักดันอย่างรุนแรงให้ดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าอ้าวทีนี้เนี่ยในช่วงปัจจุบันตรงไหนล่ะ ถ้าหากมีการปิดต่ำกว่าขอบบนแล้วเนี่ยจุดกึ่งกลางของท่อคือตรงไหนนั่นก็คือช่วงประมาณ 75,000 ดอลลาร์ซึ่งเราต้องมาเฝ้ารอดูกันครับว่า 75,000 ดอลลาร์เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงมานะแต่มีโอกาสที่จะลงมาการลงมาแล้วเนี่ยจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาหรือเปล่าสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสนั่นก็คือ แรงซื้อซะมากกว่าไม่ได้อยากให้โฟกัสว่าราคาจะต้องลงมาแน่ๆนะครับผมแค่บอกว่าถ้าลงมาตรงนี้จะต้องเป็นจุดที่เราจะต้องโฟกัสกันว่ามีแรงซื้อหรือเปล่าถ้ามีจะเป็นโอกาสที่ดีในการกดเทรดนะครับแต่ถ้าไม่ลงมาเราก็แค่รอให้ราคากลับไปยืนเหนือท่อตรงนี้ให้ได้อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองทีนี้ผมจะเอาให้ดูในอดีตที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกันในช่วงประมาณปี 2021 เลยทีเดียวนะครับก็จะมีการลงมาต่ำกว่าท่อเล็กน้อยนะครับและก็มีการดีดตัวมาจุดกึ่งกลางพอมาจุดกึ่งกลางแล้วมีแรงซื้อเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะเป็นแรงผลักดันขึ้นไปลงมาทดสอบจุดกึ่งกลางอีกทีนึง จุดกึ่งกลางเนี่ยเป็นเหมือนว่าเป็นจุดเข้าเทรดที่ค่อนข้างได้เปรียบ เป็นเหมือนจุดที่เราจะต้องโฟกัสว่ามีแรงซื้อหรือเปล่าณจุดกึ่งกลาง ถ้ามีนั่นก็คืออาจจะเป็นโอกาสในการเทรด spot หรือการเทรดฝั่งขาขึ้นของเราที่จะได้เปรียบมากๆ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดในประเด็นถึงว่าแล้วตอนไหนล่ะครับแอดที่จะกลับเข้าสู่ bear market นะครับเพื่อนๆโฟกัสดีๆก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา Bitcoin เนี่ยทะลุจุดกึ่งกลางลงมา และร่วงลงมาขอบล่าง นี่คือจุดแรกที่จะต้องพึงระวังว่ามีโอกาส ที่จะเริ่มเข้าสู่ bear market แล้ว เพราะว่าพอทะลุจุดกึ่งกลางมาแล้วเนี่ยนะครับการขึ้นไปทดสอบแล้วไม่ผ่านจุดกึ่งกลาง เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว ทีนี้ราคาก็เริ่มทิ้งดิ่ง และทะลุขอบล่างลงมาด้วย กลายเป็นว่าแม่เหล็กก็ผลักดันลงไปข้างล่างนะครับ แต่ถ้ายืนเหนือข้างบนได้ก็ถูกผลักดันไปข้างบน ฉะนั้นเราแม่เหล็กตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆ เพื่อนๆต้องโฟกัสกันครับว่าถ้าหากราคาลงมาแถวๆช่วง 74,000 75,000 หรือจุดกึ่งกลางของท่อตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามีแรงซื้อเราค่อยโฟกัสฝั่งขาขึ้น ถ้าไม่มีให้พึงระวังเอาไว้เลยครับว่าอาจจะเป็นการกลับเข้าสู่ bear market ของ Bitcoin นั่นหมายความว่าพอล่วงทะลุจุดกึ่งกลางแล้วเนี่ยนะครับทะลุจุดกึ่งกลาง ก็จะกลายเป็นการขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วลงต่อแบบนี้ แตกต่างกันนะครับ ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดจุดกึ่งกลาง จะกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ราคาดีดตัวขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแยกประเด็นกันง่ายๆเลย โฟกัสเพียงแค่พฤติกรรมการกลับตัวนะครับ ณจุดกึ่งกลางของแม่เหล็กตรงนี้นั่นเอง การโฟกัสในการเทรดของผมยังคงแบ่งเป็น 2 แผนนั่นก็คือแผนแรกจะยอม SL แถวๆ low เดิม แต่ผมจะกดเข้าเทรดนะครับ ผมจะอัปเดตในห้อง Member อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดูกติกาหรือสอบถามกับแอดมินได้นะครับ กดเข้ามาที่ Discord แล้วก็กดติดต่อแอดมิน กด Open a Ticket ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทางแอดมินเนี่ยเขาคอยให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนนั่นเอง ต่อเนื่องกันเลยในฝั่งของ Ethereum ทิ้งท้ายอะไรกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าโมเมนตัมตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูด Ethereum เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงของปี 2017 มีการถูกดึงดูดมาที่ขอบล่างนะครับ ปี 2020 นะครับ เมื่อหลุดนะครับแนวรับตรงนี้จุดกึ่งกลางเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าลงมาที่ขอบล่างเลย ซึ่งในช่วงปัจจุบันก็ต้องบอกว่าแนวรับของ Ethereum เนี่ยอยู่ประมาณ 1,600 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าหากรับไม่อยู่ที่ 1,600 มีโอกาสที่ Ethereum จะปรับตัวลงสู่ประมาณช่วง 1,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,100 ดอลลาร์ โดยประมาณนะครับ ก็เป็นจุดที่เพื่อนๆเอาไว้โฟกัสในการเข้าเทรดของ Ethereum แล้วกันนะครับ มาอัปเดตต่อเนื่องกันที่ทองคำแล้วกันนะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยในคลิปล่าสุดผมได้บอกไปแล้วว่าอย่าเพิ่งไปไล่เทรดสวนเทรนนะครับ หรือไปไล่ S สวนเทรนนะครับ ผมได้วัด target ไว้ให้ที่ประมาณ 3,100 ดอลลาร์ ก็ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยขึ้นมาถึงเรียบร้อย แล้วก็ทะลุเป้าของผมไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังคงมองโอกาสที่ทองคำจะเป็นการย่อพักตัวเพื่อที่จะยังไปต่อได้อยู่ ก็ต้องบอกว่า bullish มากๆพอสมควรเลยนะครับ และผมก็อาจจะไม่ได้เทรดสวนเทรนนะครับเพื่อนๆซึ่งผมยังคงมองว่าทองคำจะยังไปต่อได้นะครับ อย่างน้อยๆจะเกิด all time high เกิดขึ้นนะครับ ประมาณช่วง 3,135 ดอลลาร์ ลากยาวไปถึงช่วง 3,140 ดอลลาร์นะครับก็จะมองเป็นเคสในการย่อพักตัวเพื่อที่จะยังไปต่อได้นะครับก็จะเป็น demand zone จากแท่งเทียนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดีดตัวไปต่อตามโครงสร้างในภาพใหญ่และก็เป็นในฝั่งของ trend line ขาขึ้นของทองคำด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เทรดทองคำไปอยู่ประมาณ 2-3 ไม้นะครับ TP ไป 2 ไม้แล้วก็มี SL ไป 1 ไม้เช่นกันนะครับในฝั่งของไอเดียการเทรดทองคำเนี่ยผมก็อัปเดตในห้อง Member ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับก็กดติดต่อแอดมินได้เลยนะครับที่ Discord และก็กด Open Ticket เดี๋ยวจะมีทีมงานเนี่ยคอยบอกวิธีในการเข้าห้อง Member นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับโมเมนตัมตรงนี้นะครับก็คือ Gaussian Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์วางแผนกันเพิ่มเติมกับจุดในการกลับตัวของ Bitcoin นะครับโฟกัสเพียงแค่สัญญาณหรือแรงซื้อที่กลับเข้ามาในช่วงจุดกึ่งกลางของ Channel เท่านั้นนะครับถ้าไม่มีเราก็แค่ไม่ต้องกดเทรดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ